นี่คู่แรกของเราครับไฟแดงแบงค์แสน ก.วุฒิชัยนะครับหรือว่าต่วนเป๋มวยไทย น้ำเงินเด่นมีชัยจอนพรัตน์ในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์นะ
เอาละครับพยายามจะเร่งแล้วนะครับทีมงานนี่เข้าไปกระตุ้นนะครับเด่นมีชัยเล็ก บอกให้เบียดให้ดุกว่านี้นะครับต้องขยันขยับเข้าไปออกแข้งนี่โอ้โหขายาวนะครับแต่ว่าเตะไปนี่หลุดตลอดแล้วก็มีหมัดมีศอกคอยบวกด้วยนะครับแบงค์แสนวันนี้ถือว่ามาครบเครื่องเลยนะครับอาวุธมวยเอาเด่นมีชัยเล็กต้องเดินให้เร็วนะครับเดินช้าไม่ได้ออกแข้งนี่วืดตลอด โอ้โหพยายามจะเบียดก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับ
ใหญ่เข้าว่าอืแต่ว่าแหมใหญ่ก็เป้าใหญ่เหมือนกันโดน แม่พอโดนแล้วแกก็ทำท่าจะเอียงๆไปครับอ่าเสียบติดตัวใกล้เชือกกรรมการพยายามจะดีดออกมาแต่ว่าแหมยังตีไม่ได้แยกเลยครับ
อืมอ่ะนี่ครับ ฮ่าไม่มีท้ออยู่แล้วครับเด่นมีชัยเล็ก มาเดินเสียบเดินเสียบนี่ครับโอ้โหแต่ว่ามาก่อนจะถึงตัวลงทุนก่อนแบงค์แสนนี่ครับโอ้โหขวาฝังเอาแต่ว่าเริ่มเสียบ เริ่มอือหือมาตอนนี้ไหนไหนเริ่มจะแผงฤทธิ์แล้วครับน้ำเงินเด่นมีชัยเล็ก
เอาละครับเริ่มจะตีได้หนักๆเหมือนกันนะครับมาถึงตอนนี้ช่วงนี้เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับพยายามจะเบียดเข้าไปนี่โอ้โหลูกขวางลูกแทงนี่ทำได้ดีนะครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องด้วยแบงค์แสนเองมีลูกค้ำลูกขวางเอาไว้ออกแข้งแล้วก็มีแทงเข่ามีหมัดสลัดนะครับมาดูว่าจะเร่งได้ขนาดไหนนะครับเด่นมีชัยเล็กโอ้โหสถานการณ์เริ่มดีขึ้นมาแล้วครับยกนี้
อ่ะไม่ต้องไปเตะแล้วครับเด่นมีชัยเล็กเนี่ยพอเดินยกเดินเสียบแล้วเนี่ยก็ทำได้ดีครับ เตะแล้วมันเตะไม่โดนครับไม่รู้เกิดจากอะไรอ่ะยกไปเสียบมาแทงคืนมาครับ แบงค์แสนก็เนี่ยครับรอที่จะรอที่จะโต้หนักๆโอ้โหแทงเอาเสียบไปอ่ะกระทุ้งได้นะครับ เอาละครับเข้มข้นเร้าใจครับยกนี้ยกสี่ทีมาเด่นมีชัยเล็กดับเครื่องชนแบงค์แสนจะหนีเข่าออกไม่ออกครับวงในวงในมายกได้เสียบมาครับโอ้มีหมัดด้วยแม่อาวุธมวยเขาเยอะครับอ้าวยกมา วงในแม่มันกดกดแขนไว้กดแขนไว้ตีได้ไหมตั้งไว้แม่นี่แหละครับ แม่ตั้งแล้วก็เอานวมนี่บังหน้าไปด้วย
โอ้โห มาตอนนี้โอ้โหเปิดเกมเป็นการใหญ่แล้วครับเด่นมีชัยเล็กเดินเสียบเดินเสียบโอ้โหแต่ว่าดูว่าแบงค์แสนว่าแกก็ไม่ให้ถึงตัวง่ายๆครับ มา ภาคสองเดี๋ยวดูครับมันจะเข้าตำรายิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือเปล่าครับโอ้โห อ่า นี่ครับ แต่ว่ายังไม่ท้อยังไม่ท้อครับอืมแล้วนี่ครับมาอ่ะความพยายามมันยังมีอยู่ครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าเด่นมีชัยเล็ก
ดูว่าไม่ทำแล้วเลยครับแบงค์แสนก็ไม่บอกว่าพอแล้วนะครับมีแข้งนี่คอยสกัดเอาไว้โอ้ชักจะโมโหนะครับโอ้วืดวาดไปหมดนะครับเรี่ยวแรงก็ลดน้อยถอยลงไป โดนแข้งขวาไปเยอะนะครับพยายามจะฮึดอยู่ทีมงานก็สั่งให้เดินต่อยหมัด ดูครับ เดินก็จริงนะครับแต่ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วเลยครับโอ้โดนแข้งขวาต่อยขวา ดูว่าหลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยยังเป็นรองแบงค์แสนอยู่หลายช่วงตัวแหละครับ
กว่ากว่าจะเข้าไปถึงตัวนี่แกก็โดนเตะเอียงไปก่อนตลอดเลยครับเด่นมีชัยเล็ก
นี่ครับไม่มีปัญหาครับแบงค์แสนกอวุฒิชัยครับย้ำแค้นชนะคะแนนเด่นมีชัยเล็กจอนพรัตน์ไปแบบโอ้โห วันนี้มาโชว์ฟอร์มหล่อเลยตะเบะสักทีหนึ่งครับแบงค์แสน